ครับ
กำลังเข้ารอบไม่นี่จุดนี้
เราอยู่
ทำของปีใหม่
ที่โรงงานมะพร้าวสกัดเย็นนะครับนี่คือวัตถุดิบนะ
กับวัตถุดิบ
ขั้นตอนแรกก็คือการสั่งมะพร้าวมาจากชาวสวน
ถูกต้องครับผมเป็นก็มะพร้าวในเขตชุมพรทั้งหมด
ครับเนี่ยแบบนี้ครับ ในมะพร้าวในเขตชุมพรถือว่าได้ช่วยเหลือเกษตรกร
ราคาสี ก็เดี๋ยวทำกำจัดความนิ่งคือประกันราคาให้ขั้นต่ำลูก7
ครับ
บาท
ครับ
สูงมาตามภาวะตลาด
ครับขั้นต่ำที่สุดคือลูกละ7
อ่า
บาท
กับ
ส่วนราคาสูงกันไม่อันตามราคาตลาดนะครับ
คือตามภาวะตลาด อ่า
เพราะฉะนั้นโรงงานประกันให้แน่นอนว่าลูกหนึ่งได้7 บาท
ครับ
แต่ถ้าว่าเป็น8
หลายปี
บาทในตลาด9 บาท10 บาทเราก็ซื้อราคานั้นให้
กับ 28ก็เปิดถึง18 บาท
ครับ เคยซื้อลูกแพงที่สุดราคาไหนครับนะ
ประมาณ22 บาทแต่ผม
22 บาทต่อลูกนะครับราปีพอเท่านี้ได้หรือว่าไม่นานมาที
อ่า ประมาณเอา2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วนะครับซื้อถึงลูกละ
2 ปีที่แล้ว
28 บาท นี่ครับ
เพราะ
ตอนนี้ก็ปอก
มาแบบเริ่ม
เปล่า <laughs> ครับ
รถเรา
ก็ต้องใช้แรงงานคนในท้องถิ่นก็มาแต่แล้วนะ
คนท้องถิ่น คนในท้องถิ่นเป้
ครับเนี่ย
ประมาณ50 คน
มีโรงงานโรงหนึ่งก็ช่วยรัฐบาลให้มีงานทำ
เยอะ
50 คน
อ่า
50 คนนี้ยังไปเลี้ยงครอบครัวเราครับยังไปเลี้ยงครอบครัวเรา
50 ครัวเรือน 50 ครัวเรือน
ครับ
50 ครัวเรือน
วันนี้เรามาเยี่ยมโรงงาน
อ๋อ
น้ำก็เรียกโรงงาน
ตาแม่กอกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเหลือคุณพ่อยัง
น้ำมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ ซึ่งเราสกัดแล้วนี่เราส่งทีหลังจากสกัดแล้วหรือเราส่งไปเราทำเป็นอาหารเอง
จะทำตลาดเอง
ทำตลาดเอง
ส่งทางในประเทศและนอกประเทศ
ครับส่งทางในประเทศและนอกประเทศนะครับ
ยุโรปยุโรปมันมีคนรับไป
ครับ
ในยุโรปมีคนรับไป
ที่ว่ายุโรปก็รับไปนี่รับแบบสำเร็จรูปไปแล้วหรือเอาน้ำมันเปล่า
ทุกกอง สำเร็จรูปเรียบร้อยมาแล้วคือทำเสร็จจากนี้ไปแล้วครับ
สำเร็จรูปไปแล้ว ที่ผลิตภัณฑ์ออกจากโรงงานนี้มีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวป้าไปได้ในจ็อบเดี๋ยวป้าเล่ในจ็อบแล้วก็ป้ามีน้ำมันมะพร้าว
ครับ ครับ ครับ
สกัดเย็นน้ำมัน cooking oil
ครับ
มีแชมพูครีมมัดครีมนวดนมข้นหวานจากมะพร้าวเดี๋ยวจะป้าพาไปดูในก็เซ็ตไปแล้วเดี๋ยว
ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนที่เหลือ วัตถุดิบที่เหลือก็มาวัตถุดิบก็คือพดเปล่าที่เราเรียกกันนะ
อ่า ครับ
เรือใหญ่มาเปล่า
ปลดเราก็ต้องโรงงานใต้ได้
ขายได้ครับ และถึงก็
อ่า
ไอ้
ไอ้กาล่าคือปลอกเปล่าวันเราก็ใต้ได้ก็ป่าเป็นพ่อต้าน
กาลา ปลอกเปล่าก็ขายได้ครับ ไอ้นี่ก็เอาไปทำอะไรครับเอาไปทำเชื้อเพลิงเผาถ่านไปนะครับ
ป่าเป็นพ่อต้าน ทุกกองป่าไปทำเพื่อเพิ่ม
ซึ่งที่นี่น้ำมะพร้าว
น้ำมาเข้าไปตั้มเป็นวุ้นมะพร้าวจะเป็นหลกเต๋าหลกเต๋า
ครับท่านผู้ชมครับขายได้ทุกส่วนเลยครับเราใช้แต่เยื่อมะพร้าวไว้นะ
จับใจกันเนี้ยมัน อ่านี่วันนี้คือเขา ทำเสร็จไปแล้วก็ต้อง big cleaning ให้สะอาดวันต่อวัน
ครับ
ก็เลยไม่สะดวกในเรื่องนี้ไปเล่น
นี่คือภายในโรงงานกับภายในโรงงานวันนี้ก็ถือว่าเสร็จไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาก็ทำความสะอาด
อ่า อ่า ไอ้เจ๊
ความสะอาดที่จะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งของการทำหมานะครับเป็นแบบนั้นครับ
อันกับเรื่องของอาหารกับ ตรงในมาตรฐานของเขา
ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีไวรัสจะมีแบคทีเรียอะไรไม่ได้เลยครับ
ถูกต้องถูกต้องกับไม่
นี่เราเห็นกันชัดๆนะครับเห็นชัดๆผ่านกรองเลยเลยครับ
ทำไม่ได้ ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ครับ ขอบคุณนายวัวไทยนะครับที่นำมาแล กิจการนะครับ
ใหญ่นี่ทำมั่งอยู่ไหม นี่จะทำมั่งอยู่ไหม เราเนี่ย เราเนี่ย
ปีหนึ่งล้านว่าลูกกับปีหนึ่งล้านว่าลูก
13 บาท
ลูกหนึ่ง13 บาท ล้านว่าลูก 13 ว่าล้าน
บ้านเนี้ยเราก็กำลังพัฒนา ก็มีพัฒนา
ซึ่งอันนี้ปลูกเองมันไม่เปล่า
เราก็มีอยู่ครับ ตอนนี้เกือบ 200 ไร่กำลังที่จะเนี่ย
ของเองก็มีเกือบ 200 ไร่นะครับ นายวัวไทยอธิบายนะครับ
ประมาณที่ว่าเดี๋ยว